เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Motorsport นะครับ แล้ววันนี้รถที่จะมาเล่นนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม สาม ซีดานนะครับ เป็นรถ สี่ ประตูที่โคตรซิ่งเลยนะครับ ไปไปดูกันนะครับ ก็มาในส่วนของ Upgrade and Tune กันเลยนะครับ มาดูที่เครื่องยนต์กันก่อน ท่อนะครับ ใส่ไปกรองอากาศใส่ไปแล้วนะครับระบบหัวฉีดครับใส่ไป Ignition ครับใส่ไป Twin Turbo ครับใส่เข้าไป Intercooler ใส่ไปครับ มาดูในส่วนของยางครับใส่เข้าไป ยางหลังใส่เข้าไป ยางใส่เป็น race นะครับอ่าเกียร์ใส่เป็นสปอร์ตไปนะครับสปอยเลอร์ครับใส่เข้าไป bumper หน้าครับใส่ไปโอ้ bumper หลังค่อนข้างเท่เลยนะเนี่ยอือหือจัดไปครับ สิ่งสำคัญเลยครับเบรกครับใส่ไปสปริงรถครับโช้คนะโช้คช่วงล่างครับใส่ race ไปนะครับลดน้ำหนักอีกสักหน่อย โอ้โห เรียบร้อยครับ point เกือบหมดแล้วนะครับนะฮะก็สักแค่นี้พอครับค่า พี ไอ ก็เพิ่มขึ้นครับ โอเคก็ confirm ไปนะครับอ่ะทีนี้ก็มาดูลายกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลายที่เขาทำไว้นะของคนอื่นนะครับ เราโหลดมาใช้ได้นะ อันนี้เข้าท่าเลยนะครับ Empower นะครับไปโอเคมาพร้อมลุยครับ ไปที่ Free Play นะครับ Quick Setup Event รถที่จะใช้ครับ บี เอ็ม เอ็ม ทรี หรือ เอ็ม สาม นั่นเองนะครับ กด Accept ไปเลย ฝนตกอีกแล้วนะ ครับพื้นยังเปียกเลย
Fate made up a demanding technical sequence where you should use all of the right.
ครับ ก็ใช้ Setting นี้ไปเลยนะครับ แข่ง โอเคมาแล้ว คันเร่งหน่อยครับ คันเร่ง มีไฟออกท่อด้วย ไปครับ ตบเกียร์ อือหือ รอบมาเร็วขึ้นนะครับ เฮ้ย รถคนอื่นไม่โหดจัง ทิ้งไปเลยนะครับ มาฮะใกล้ถึงยังเบรกถึงแล้ว เกียร์สาม โอเค ประมาณเกียร์สาม โอเคครับ ไปกันต่อครับ โอ้โห หลุด track หลุด track เบรก เบรกให้ดีหน่อย โอเคครับ ไปครับ อือหือ ไปครับ เฮ้ย เบี้ยว เบี้ยว ไปครับ โอ้โห เกี่ยวข้างทางซะได้ โดนชนเลยฮะ โอ้แล้วแมวมาร้องอะไรตรงนี้ เสียงแมวครับ กัดกันตรงนี้นะ โอเคครับ ไป ไปครับ โอเค ลื่นลื่นลื่นนะ ใส่ยางสปอร์ตมานะครับ เหยียบไปเลย เบรกครับ โอ้โหโค้งแคบ มาโค้งแคบอีกแล้ว ต้องเอาให้มิดแล้วตรงนี้ ลืมเปลี่ยนเกียร์ตลอดเลย ไปครับ โอเค ชนเยอะไปหน่อยนะโทษทีนะครับทุกท่าน ที่เข้าแข่งขันนะครับ เบรก สักประมาณเกียร์สี่น่าจะแล้วก็มาลดตรงนี้เป็นเกียร์สาม พอได้อยู่ มาครับมาดูในรถกันหน่อยครับ เข้าสู่รอบที่สองแล้วเหรอเนี่ย โอเค โอเคครับ โอ้โห ไปครับ ยังเดือดเลยครับแซงยากมาก เกียร์สี่นะครับประมาณเกียร์สี่นะ โอเคเกียร์สาม โอ้โหโดนชนครับ ไปครับ โอ้ยหมุน โอ้โห ขับรถกันไม่ระวังเลยนะ โอเค ไปต่อครับ เหลือแค่รอบเดียวเท่านั้นเอง ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ห้าครับเบรกครับถอยกับ ถอยเกียร์ลงมา โอเค นะครับ เหยียบไป รำคาญแมวจัง มากัดอะไรกันตอนนี้ ไปครับ สมาธิชักจะไม่ได้อยู่ที่รถแล้ว อยู่ที่แมวกัดกันแง้วแง้วแง้วเนี่ย ไปครับ
Last lap.
รอบสุดท้ายซะแล้ว ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามทับยี่สิบสี่นะครับ โอ้โหเอาใหญ่เลยที่นี่ เดี๋ยวต้องลุกไปจัดการซะแล้วล่ะ มันจะกัดกันตายไหมเนี่ย ไปครับ ไปครับผม โอ้โห รอบตัดรอบตัด เบรก Mercedes-Benz โอ้ยไม่รู้เสียงจะเข้าไมค์ไหมนะแมว น่าจะเข้าเข้าอยู่แล้วเนาะ โอ้ยโทษทีชน ไม่เป็นไรเนาะเจ็บนิดเดียวนะครับ โอ้โหลัดสนาม เรียบร้อยครับ มาครับ เกียร์หนึ่งลากซะ ลากเกียร์นี่จากกรุงเทพไปเชียงใหม่เลยเกียร์ ไปครับ รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้เรียบร้อยครับ โอเคครับได้ที่สิบเอ็ดนะฮะ